สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ขอนำพา FC มาดูเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงนะครับ และผมก็จะประกาศรับซื้อในคลิปนี้ด้วย ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ FC ครับถ้าพูดถึงเรื่องนะครับเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับ ก็หลายท่านก็คงจะนะครับรู้จักและก็ทราบกันดีแล้วนะว่านะครับเหรียญ1สตางค์รูเนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นมานะครับในสมัยของในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่านะครับปีแรกนะครับที่มีการสร้างก็คือนะครับได้มีการผลิตนะครับแบบแรกเลยปีแรกก็คือในสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 5 นั่นเองครับรศ127นะครับแล้วก็มีการผลิตนะครับเหรียญสตางค์รูนะครับใช้เรื่อยมานะครับ ก็มีแบบที่วงการเล่นหากันนะครับ ต้องบอกว่านะครับแบบที่วงการเล่นหากันนะครับ ก็มีนะครับเป็นนะครับเหรียญ1สตางค์นะครับรูที่เป็นนะครับรศ132นะครับนั่นคือเหรียญกระสาบนะครับที่สร้างขึ้นมาแต่ไม่ได้นำออกใช้ในการหมุนเวียนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงที่มีการสร้างนั้นนะครับ เรานะครับได้นะครับรูปแบบนะครับจากการนับรศมาเป็นพศนะครับเหรียญรศ132ครับก็เลยกลายเป็นเหรียญหายากไปทันทีนะครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่มีรศนะครับ132 ในเหรียญ1สตางค์รูทองแดงนะครับ ก็นะครับสามารถนำมาขายได้ถ้าเป็นปีนะครับนี่ครับพศ2464ครับผมนี่นะครับผมใครมีนะครับ1สตางค์รูนะครับปีพศ2464ครับแบบนี้นะครับนี่ครับผม1สตางค์รูเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ นะครับ1สตางค์รูนะครับทองแดงปี2464ครับแบบนี้นะครับใครมีนะครับสามารถนำมาขายผมได้เลยครับ โดยสภาพนี้ครับก็ประเมินกันที่หลักร้อยครับผมเริ่มต้นเนาะนะครับ แต่ถ้าใครมีสวยๆแบบนี้ครับ ซื้อหลักพันครับนี่ครับสวยๆแบบนี้ลวดลายนะครับคมชัดแบบนี้ครับ นี่ลวดลายคมชัดนะครับเห็นไหมแบบพูดง่ายๆคือซื้อตามสภาพครับ FC นะครับก็ขอแค่เป็นสตางค์รูนะครับ1สตางค์รูเนื้อทองแดงนะครับ ปีพศ 2464 ครับนะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ฝากให้ FC ช่อง Super Coin Channel ช่วยผมตามหาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับวงการเล่นกันนะครับ ผมเป็นที่นิยมนะครับเหรียญสตางค์รูนะครับ เป็นเหรียญตัวติดหายากเนาะนะครับผมนี่ก็ไม่ใช่ปี 2464 ครับ แต่ว่าเอามาให้ FC ดู ถ้าใครมีนะครับที่ไม่ใช่ปี 2464 ต้องนะครับ ขอบอก FC เลยว่ายังไม่ซื้อและก็ยังไม่ประเมินราคานะครับเนาะเนื่องจากว่าเล่นกันนะครับยังไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักนะครับหน่วยถึงหลัก10เท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าใครมี1เหรียญ2เหรียญอย่างนี้นะครับ ก็นะครับ มีราคาแต่ว่านะครับ ส่งไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าค่าส่งทุกวันนี้ก็ 30 40 50 60 บาทแล้วก็บางค่ายครับ FC เนาะนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super coin channel ในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ